เดินทางมาถึงงานสุดท้ายกับบทประพันธ์ของ ว.วินิจฉัยกุล ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่นวนิยาย จนถึงเป็นละครโทรทัศน์ มาคราวนี้น้ำใสใจจริง กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของละครเวทีแบบมิวสิคัลซึ่งงานนี้ได้มีการแต่งเพลงขึ้นมาใหม่กว่า สามสิบ เพลง และยังได้นักร้องนักแสดงมาร่วมถ่ายทอดอารมณ์อีกมากมายหลายชีวิต ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปค้นหาคำตอบได้เลยครับ
Well, I don't know it's your boy I Y A T alongside the man J R.
สำหรับน้ำใสใจจริงเนี่ย เป็นเรื่องที่อยู่ในแผนงานของ Dreambox เองนะคะที่จะทำเป็นละครเวทีเนี่ยมาค่อนข้างนานมาก ทางทีมงานเนี่ยมีผลงานอย่างคู่กรรมหรือว่าแม่นาคมาแล้วนะคะก็อยากจะเลือกเรื่องที่ค่อนข้างสดใสแล้วก็แตกต่าง ตัวเรื่องน้ำใสใจจริงเนี่ยมันจะพูดถึงช่วงวัยที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะก็คืออช่วงที่เราเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีเพื่อนในเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของมิตรภาพนะคะแล้วก็ความผูกพันนะคะของเพื่อนของครูมันก็เลยกลายเป็นช่วงที่ดีที่สุด ที่เป็นที่เป็นประสบการณ์ของแทบทุกคนนะคะ
I don't wanna go, go. I don't wanna go, go. I don't want it down, no. I don't want it down, no.
เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกเลยที่ใช้เวลาในการคัดเลือกตัวแสดงเนี่ยยาวนานกันมากถือว่าเป็นละครเพลงที่มีตัวละครหลักเยอะที่สุด นะสิบห้าตัวถึงสิบแปดตัวเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือก บุคลิกภาพให้ใกล้เคียงกับบทประพันธ์มากที่สุดแล้วก็เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยเพื่อให้เขาให้เขาใช้เสน่ห์ส่วนตัวของเขาที่มีความใกล้เคียงกับตัวละคร นะคะแล้วก็แสดงออกมา แต่ว่าก็มีข้อแม้ในเรื่องของการร้องด้วยตรงนี้เนี่ยมันใช้เวลามากกับการคัดเลือกตัวแสดงนะคะ
เจ็บป่วยสอบตกอกหักบอกครูได้นะไม่ต้องกังวล
อยากจะรู้หน้าที่ อยากจะทักทาย แต่หัวใจ มันไม่กล้า ทำอย่างนั้น คำพระท่านว่าสุตมายปัญญาปัญญาเกิดจากการเล่าเรียนใช้เวลาปรับตัวไม่เท่าไหร่ ต้องปรับใจเสียแต่ตอนนี้ตั้งใจเล่าเรียนกันให้ดีๆจะได้มีความรู้ว ชา
ก็รับบทเป็นหนิงค่ะ หนิงก็จะเป็น character ที่เรียบร้อยติดเพื่อนรักเพื่อนติดคุณแม่คุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กลัวขี้ระแวงขี้แยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับผม ผมบอยนะครับ รับบทเป็นทัดภูมิครับในละครเวทีเรื่องน้ำใสใจจริง เดอะ มิวสิคัล นะครับ ก็ character จะเป็นคนแต่งตัวจัดแฟชั่นตลอดเวลา แล้วก็เรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองมาก มากจนแบบไม่ได้แคร์ใคร <laughs> ครับผม
สวัสดีครับ ผมคัตโตะนะครับ วันนี้ มาเล่นละครเวทีนะครับ เรื่องน้ำใสใจจริง รับบทเป็นปอครับ
ครับ สวัสดีครับ ตู่ภพธรนะครับ วันนี้ก็มารับบทเป็นโจมนะครับ ในน้ำใสใจจริง The Musical ครับ character โจมจะเป็นจะเป็นเด็ก เหมือนมาจากต่างจังหวัด แล้วก็เป็นคนค่อนข้างสุภาพ แล้วก็เหมือน เป็น เป็นสุภาพบุรุษอะครับผม เป็นคนเรียบๆ นิ่งๆ แล้วก็ แอบ จริงๆ ในเรื่องที่แอบจะเชยๆ นิดนึงนะครับ แต่งตรงแต่งตัวอะไรเงี้ย
อืมครับ ส่วนผมนี่ก็เป็นปอนะครับ ก็เป็น roommate กับตู่นะครับ ก็เลยทำงานง่ายด้วย
มันของอะไรวะ
อุ้ยมึงนี่ของดีๆจำเป็นทั้งนั้นน่ะ รู้ไว้ซะ ภัตตาคารดิวสารพัดรส พ่อกูเป็นเจ้าของเอง แต่คืนนี้ มึงแดกก็ผัดแหนมไปก่อนนะไอ้โจ๊ก
เอ้ยขอโทษนะ แต่ว่ามันผิดกฎนะมึง
เฮ้ย กฎอ่ะเขามีไว้ให้แหกเว้ย
คือสำหรับนักแสดงที่มาร่วมสมทบ ตรงนี้เราก็เปิดออดิชั่นนะคะ ส่วนที่เลือกเลยก็คือเลือกเรื่องการร้องนะคะ แล้วก็ movement บ้าง เพราะว่ารู้ว่ามันมันอาจจะต้องมี movement บ้าง บางคน acting อาจจะมีปัญหาก็ต้องมา workshop นะคะ แล้วก็ลองมาฝึก แล้วก็แล้วก็ blend ไปด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเพลงแทบทั้งหมดเนี่ยแต่งขึ้นมาใหม่หมด มันอาจจะมีเพลงในยุคนั้น เช่นแบบเพลงมนต์รักลูกทุ่งอะไรที่เขาไปงานลอยกระทง แล้วก็แล้วก็ตัวทัดภูไปร้องโชว์นะคะแต่นอกนั้นนี่มันเป็นเพลงที่แต่งใหม่ขึ้นทั้งหมด โดยที่ว่า คุณโจ้ดารกาเขียนจากบทประพันธ์นะนะคะ จากบทประพันธ์เนี่ยแล้วก็ย่อยมาจนกลายเป็นบทละคร แล้วก็จะมีเนื้อร้องอยู่ แล้วก็ผู้ที่รับผิดชอบในแง่ของการประพันธ์ดนตรีก็คือคุณไก่สุธีแสงเสรีชน ทั้งหมดมันก็ประมาณ สามสิบ กว่าเพลงนะคะ
Goes la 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 la. Now listen closer to the verse I lay.
เมื่อได้บทมานะครับส่วนของผมจะเป็นเรื่องของเพลงนะครับก็ต้องอ่านทั้งหมดอยู่ดีว่าว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแล้วก็มาดูในส่วนของเนื้อเพลงซึ่งปกติเวลานักแต่งเพลงจะมีมีหลายๆแบบเช่นอาจจะแต่งเนื้อมาก่อนทำนองหรือทำนองมาก่อนเนื้อหรือแต่งพร้อมๆกันไปแต่ว่าโจทย์อันนี้คือเราได้เนื้อมาก่อนทำนองนะครับเพราะฉะนั้นจะได้มาเป็นลักษณะกลอน พี่โจจะเขียนมาเป็นกลอนเลย ทีนี้เมื่อเป็นกลอนมันจะถูกบังคับด้วยอะไรหลายๆอย่างทั้งตัววรรณยุกต์ทั้งตัวโน้ตอะไรเงี้ยที่เป็นภาษาไทยของเราอยู่เราจะต้องมาแบบมาถอดใหม่แล้วก็มาทำยังไงให้มันเข้ากับดนตรีแล้วเราก็มาวางโครงสร้างดนตรีแล้วก็แล้วก็ต้องคอยคุยกับพี่ลิงซึ่งเป็นผู้กำกับว่า ไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงครับพี่ฉากมันเอ่อฉากมันเป็นยังไงแล้วก็เอ่อนักแสดงใครร้องร้องด้วยอารมณ์ไหนบางทีเราต้องต้องไปลึกๆลง detail ตรงนั้นเลยนะครับ ใช้เวลาเอ่อ ถ้าทำดนตรีกับ กับส่วนของเนื้อร้องทำนองเนี่ยก็ประมาณสองเดือนครับที่รู้สึก ยากมากๆและมันดีใจที่ทำรอดไปได้ก็คือเพลงอยู่หอแต่ละห้องจะมี character จะมีเอ่อมีอารมณ์ของแต่ละห้องที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอารมณ์มันจะมันจะหลากหลายมากเลยเท่ากับมีประมาณหกเพลงอยู่ในเพลงเดียว
เอ้าอาจารย์ครับทำไมมาอยู่ห้องเนี้ยใครบอกคุณกันดีว่าผมนั้นเป็นอาจารย์ผมชื่อบุญโรยเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเหมือนกัน แต่ไปบวชเป็นมหาอยู่นานหลายปี
ยังไงก็กลับไม่ได้หรอกตอนเนี้ยดูสิมือตื้อๆแล้วก็ไม่ดีออกไปได้ไง นิ่งใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งร้องไห้ มาอยู่ด้วยกันเอาไหมจะได้ไม่กลัว
ปัญหาเนี่ยที่นักร้องเนี่ยมาเป็นนักแสดงเนี่ยในส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเวลาที่มันเป็นละครเพลงอะนะคะ เพลงเนี่ยมันเป็นหัวใจการที่เขาเป็นนักร้องเนี่ยมันเป็นส่วนที่ช่วยนะคะคือคือช่วยได้ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่เป็นการร้องเพลงเฉยๆว่ามันมีเรื่องของการแสดงด้วยเขาก็ต้องมาฝึกฝึกใหม่ในทักษะด้านนี้
ส่วนไหนยากกว่ากันหนูว่าให้คะแนนความยากพอๆกันเลยค่ะ เพราะว่าของหนูเนี่ยเริ่มจากการร้องเพลงใช่ไหมคะแต่ว่าละครเวทีเนี่ยมันจะต้อง project เสียงค่อนข้างเยอะกว่าความเป็นจริงนิดนึงอะค่ะก็มันก็ค่อนข้างยากแล้วหนูก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ด้วย ก็เลยต้องทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นนิดนึงค่ะ
ทุกวันนี้ ผมจะมีซีดีอยู่สองแผ่นก็คือทุกเพลงที่เราต้องร้อง แผ่นหนึ่งเป็น backing track แผ่นหนึ่งเป็นไกด์ซึ่งที่พี่ไก่เป็นคนร้องไว้พี่ไก่สุธีครับแล้วก็ฟังตลอดให้มันติดหูไว้ มันจะเป็นบทด้วยแล้วก็ฟังฟังแล้วจำจำกลับบ้านก่อนนอนแล้วก็ท่องบทตลอดครับ
คาดหวังยังไงอะคะก็อยากให้ทุกคนมาติดตามชมกันมากกว่าค่ะ ทั้งแฟนคลับของ เอ เอฟ หรือว่าแฟนคลับของละครเวที Dreambox ค่ะ ก็ทุกคนตั้งใจเล่นจริง ๆ แล้วก็ อยากจะทำออกมาให้เต็มร้อยอยู่แล้วยังไงก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
หวังว่าละครอย่างน้ำใสใจจริงเนี่ยมันจะเป็นของขวัญเล็กๆนะคะที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมในในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเราก็แบบว่าโอ้ยมีแต่เรื่องราวนะคะที่แบบว่าร้ายๆเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยตรงนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ช่วย ให้เรารู้สึกว่าเออมีความสุข
การกลับมาสร้างใหม่ในรูปแบบของละครเพลงทำให้ผู้ชมได้สนุกไปกับเนื้อเรื่องและอินไปกับตัวแสดงมากขึ้นแต่ถึงแม้จะสื่อสารด้วยวิธีใดเรื่องราวมิตรภาพและความรักอันบริสุทธิ์ของผองเพื่อนในรั้วมหาวิทยาลัยจากบทประพันธ์เรื่องน้ำใสใจจริงก็ยังคงตราตรึงใจคนดูได้อยู่เสมอ